วันนี้แอนชวนมาหรอยจังฮู้กับเมนูโปรดของใครกันหลายๆ คนเลยค่ะ เมนูวันนี้ก็คือผัดพริกแกงใต้หมูสามชั้นนั่นเองค่ะเพื่อนๆ บอกเลยว่าหรอยจังฮู้ถูกใจเพื่อนๆ แน่นอน ว่าแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มด้วยมาหั่นหมูสามชั้นกัน หั่นหมูสามชั้นเสร็จแล้วก็มาหั่นถั่วฝักยาวกันค่ะ เมนูนี้ถ้ายิ่งได้สะตอมาผัดกับหมูสามชั้นจะยิ่งหรอยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมัน ตามด้วยพริกแกงเผ็ดใต้ลงไป แล้วก็ตามด้วยเคยลงไปค่ะ ผัดเครื่องให้เข้ากันให้สุกหอมดีเลยนะคะ เครื่องสุกหอมดีแล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้นลงไปได้เลย จากนั้นก็ผัดเครื่องให้เข้ากันกับหมูสามชั้นเลยค่ะ แอนก็จะผัดแค่พอหมูสามชั้นด้านนอกเนื้อตึงๆ เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เติมน้ำเปล่าให้ปริ่มเนื้อหมูเลยค่ะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนประมาณ 15 ถึง 20 นาที จนกว่าเนื้อหมูจะสุกเปื่อยนุ่มเลยค่ะ หมูเปื่อยนุ่มดีแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวลงไปได้เลย ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บ เพื่อนๆ ก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เวลาผัดแบบนี้แอนก็จะชอบถั่วฝักยาวที่ยังกรอบอยู่นะคะ ก็จะผัดไม่นานค่ะเพื่อนๆ ผัดแค่พอถั่วฝักยาวด้านนอกสุกนิดๆ พอค่ะ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดลงไป แล้วก็ผัดแค่พอเข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นาทีนี้บอกเลยว่ากลิ่นหอมน่าหรอยมากๆ ค่ะ เอาไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยดีกว่า เมนูนี้ถ้ายิ่งได้ไข่เจียวมากินคู่กันนะคะ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆ มาหรอยจังฮู้ด้วยกันค่ะ